แม่พร้อมถ่ายไหมคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเป้ขอเช็คก่อนว่าของในตู้เย็นมีขาดอะไรบ้างนะคะ ดูจาก food list ยังมีของขาดอยู่อ่ะ เดี๋ยวต้องโทรหาพี่เป่าแป๊บหนึ่งนะคะ
เอ้าโทรศัพท์เข้า อ้าวปาเป้โทรมา ฮัลโหล
ฮัลโหล กลับมายังปอเป้จะฝากซื้อวัตถุดิบสำหรับเมนูมิโซะ ginger กับเมนู cilantro โยเกิร์ตสลัดยังไม่มีของนะ ฝากซื้อด้วย
อ๋อได้ได้แค่เมนูสลัดสองอย่างนะ
โอเค เดี๋ยวขอทำเมนูแรกก่อน
อ่าบ๊ายบาย
โอเค เดี๋ยว โอเค พี่งั้นเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายเมนูแรกกันก็ได้ค่ะ
เอ๊ะเราไม่ได้บอกว่าต้องซื้ออะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ้าบอกให้ซื้อของแต่ไม่รับสายอีก เอ้าโชคดีนะเนี่ยตู้เย็นที่บ้านมี Built Inside เดี๋ยวขอดูก่อนว่าต้องซื้ออะไรบ้าง ทำสลัดสองอย่าง เอ๊ะขอดูรายการอาหารหน่อย อ๋อไม่มีเต้าหู้โยเกิร์ตแล้วก็เบคอนโอเค งั้นเดี๋ยวไปซื้อ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Jessiescape Channel ค่ะ วันนี้นะคะปอเป้จะมาแบ่งปันเมนูสลัดนะคะ ถึง สาม เมนูค่ะ เป็นเมนูสลัดนะคะที่ทุกคนสามารถทำได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องผ่านความร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรบ้างนะคะเมนูสลัดแรกที่เดี๋ยวเป็นจะทำนะคะ จะเป็นส่วนของ Paprika Cider Dressing ค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะก็จะมีความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีพริกนิดหน่อยนะคะ ก็จะรู้สึกเผ็ดร้อนๆนิดหน่อยนะคะสำหรับส่วนของ dressing นะคะ เราก็จะนำส่วนของ dressing เนี่ยมาปั่นรวมกันหมดเลยค่ะ ก็จะมีส่วนของน้ำมันมะกอกนะคะ Apple cider นะคะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ หอมใหญ่ที่สับแล้วนะคะ Worcestershire sauce นะคะ สุดท้ายจะเป็นส่วนของปาปริก้าค่ะ หลังจากเทลงไปหมดทุกอย่างนะคะ เราก็จะมาปั่นกันค่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ ซอสสลัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และต่อมานะคะเราจะมาเตรียมส่วนของสลัดกันค่ะ ซึ่งก็จะมีส่วนของผักสลัดนะคะ สามารถที่จะเลือกผักสลัดที่ตัวเองชอบได้นะคะ ตามด้วยส้มนะคะ เราก็มะเขือเทศหอมแขกค่ะ แล้วปเป้ก็จะใส่ส่วนของแอลมอนด์นะคะ แอลมอนด์นะคะปเป้ก็จะเลือกที่จะคั่วก่อนมันจะได้เพิ่มกลิ่นหอมให้กับสลัดค่ะ แล้ววันนี้นะคะปเป้เลือกส่วนอกของเนื้อไก่นะคะ มาทำเป็นโปรตีนหลักของเมนูนี้ค่ะ ก็จะใส่ลงไปค่ะ ใส่แค่ครึ่งหนึ่งไปก่อน ไปก็จะมาเทส่วนของ Paprika Cider Dressing ลงไปนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเป้ก็จะมาจัดจานค่ะ โรยหน้าด้วยแอลมอนด์นะคะ ที่เราได้คั่วเรียบร้อยแล้ว กับส่วนของแครนเบอรี่แห้งค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มความหวานนะคะ ให้กับเมนูนี้ทำให้มันกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูอกไก่ปาปริก้า cider dressing ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ถึง หนึ่ง นาที dressing ก็เสร็จแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ อาจจะเปลี่ยนใจกับคอนเซปต์ของสลัดค่ะ ว่าจริงๆแล้วนะ healthy ก็อร่อยได้ค่ะ
เป้กลับมานะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
เนี่ยซื้อบอกให้ซื้อของก็ไม่ยอมบอกว่าซื้ออะไร ดีนะตู้เย็นที่บ้านมี Built Inside อ่ะ ไม่งั้นก็ไม่รู้หรอกว่าขาดอะไรบ้าง
ลืมอ่ะ
อืม
โชคดีนะเนี่ย Family Hub นี่ช่วยพวกเราได้จริงๆเลยนะไหนๆพี่เป่ากลับมาแล้วอ่ะเป่าเป้จะทำสลัดอีกสองเมนูนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันเลยดีกว่า อันนี้เมนูแรก
น่ากินมากเลย
และสำหรับเมนูสลัดเมนูที่สองนะคะ ที่โอเป้จะทำจะออกสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยค่ะ จะเป็นส่วนของมิโซะ ginger นะคะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่กินเจนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปทำได้ด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็จะใส่ส่วนของ white wine vinegar นะคะ ตามด้วยน้ำมันมะกอก แล้วก็ส่วนของมิโซะนะคะ ขิงนะคะ น้ำตาลค่ะ เกลือ ปรุงรสด้วยพริกไทยดำค่ะ แล้วเป้ก็จะปั่นนะคะ ให้ละเอียดกลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง dressing นะคะ ที่ทำได้ง่ายไม่ต้องผ่านความร้อนค่ะ ตอนนี้เราจะมาคลุกส่วนของสลัดกันค่ะ อ่า เดี๋ยวปล่อยหน้าที่นี้ให้พี่เป่านะคะ ก็จะมีส่วนของผักและมะเขือเทศค่ะ
หอมใหญ่นะครับ
ที่สไลด์แล้วนะคะ บางๆ เวลาเรากินกับสลัดนะคะ เราก็จะสไลด์บางๆ เพื่อจะได้ให้กลิ่นไม่ฉุนมากค่ะ
อืม
ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ ที่เราได้ผัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เต้าหู้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ส่วนของ dressing นะคะ มิโซะ ginger
อุ้ยหอมมากเลย
หอมมาก มีความเป็นแบบญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ
อืม
เราจะใส่นิดเดียวพอนะคะ จะได้ไม่แฉะมาก
ปรุงนิดนึงก่อนเนาะ
แล้วก็คลุกค่ะ และเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้นะคะ ไปก็จะโรยข้างบนนะคะ ด้วยเม็ดฟักทอง แล้วก็งาดำค่ะ
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะคะ
อ่า งั้นจัดจานให้บอเป้ทำแล้วกันนะ
โอเค
งั้นระหว่างนี้ ไหนๆเราก็มี Family Hub อยู่ตรงนี้แล้ว งั้นเดี๋ยวไปเปิดฟังก์ชัน Smart Entertainment Hub เนาะ จะได้ไม่เงียบ
อืม ใช่บอกเลยฟีเจอร์นี้นะคะไปชอบมากๆเลย เพราะว่าเวลาทำอาหารคนเดียวเหงาๆนะคะ ก็จะใช้ฟีเจอร์นี้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการฟัง Spotify นะคะ หรือว่าดู YouTube สงสัยพี่เป่าต้องเปิดช่อง Jessiescape แล้วแหละ
แน่นอนไม่งั้นจะเปิดช่องไหนล่ะ
เฮ้ อ่า
อ้าวเสร็จพอดีเลย
ใช่ เดี๋ยวต้องมาชิมกันแล้วแหละ เพราะว่ามันดูน่ากินมากๆเลย
อืม
รู้สึกสดชื่นไหมกับ
อร่อย
feel แบบ Japanese style สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
ใช่
สลัดแบบนี้
เปรี้ยวๆด้วย
นี่ และสำหรับสลัด dressing ที่สามนะคะ จะเป็นสลัด dressing คือผักชีโยเกิร์ตค่ะ ซึ่งหลายๆคนได้ยินก็จะแบบ เอ๊ะ มันเข้ากันได้เหรอ เดี๋ยวมาทำตามดูได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะใส่ส่วนของน้ำมันมะกอกค่ะ White wine vinegar ค่ะ น้ำผึ้งค่ะ และโยเกิร์ตธรรมชาติรสจืดค่ะ กระเทียมค่ะ เกลือ ผักชีนะคะ และเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องผ่านความร้อนนะคะ แค่ปั่นก็ได้แล้วค่ะ
โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยนะเนี่ย
อืม กลิ่นผักชีกับกระเทียมนะคะ ผสมกับโยเกิร์ต เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนของสลัดมีอะไรบ้างคะ
อืมอันนี้จะเป็น Wild Rocket Salad นะครับ มันก็จะมีผักสลัดนะครับ
อืม
มีแฮมนะครับหอมแขกนะครับ
อืม
มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ แล้วก็ apple slice นะครับ
เป้จะเทส่วนของ coriander yogurt dressing ลงไปนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยรู้สึกภูมิใจมากเลย เดี๋ยวเราต้องมาถ่ายรูปกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูผักชีโยเกิร์ต dressing สามเมนูนี้ทำได้ง่ายมาก เดี๋ยวเป้จะเขียนไว้ที่ Family Board เผื่อใครอยากทำนะคะ
อืม
เวลาเป้ไม่อยู่บ้านก็จะได้ทำได้อ่าถ่ายรูปให้หน่อย อืม
เปลี่ยนท่าหน่อย
อืม เดี๋ยวเป้จะเอาไปอวดป๊ามานะคะ แล้วก็แปะสูตรไว้ ไม่ได้ส่งผ่านข้อความนะคะ
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ
จะแปะไว้ที่ Family Board บอกเลยว่า วางไว้ที่ตู้เย็นยังไงทุกคนก็เดินผ่านทุกคนก็เห็นค่ะ ไปเลยนี่ไปที่ Family Hub นะคะ ไปที่ All แล้วก็กด Upload Photo รูปไหนดีนะ จริงๆหลายรูปก็ได้ นี่ อัปโหลดเรียบร้อยแล้ว นี่ มาเลย Jessica uploaded item นะคะ View มีทั้งวิดีโอนะคะ ที่ถ่ายเมื่อกี้ด้วยมือถือ นี่นอกจากวิดีโอแล้วนะคะ เป้ก็จะส่งรูปเข้าไปเลย
นี่ไงแปะไว้ข้างหน้าบอกเขาว่ามีของอยู่ในตู้เย็นเลย
ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะไปส่วนของเป็น new แล้วก็ไปเลือกธีมที่สามารถไว้รูปได้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปเลือกธีมนี้เลยนะคะ ไปเลือกธีมนี้เลย แล้วก็ replace นะคะ เปลี่ยนเป็นรูปสลัดที่เป้ทำอ่าเรียบร้อยนะคะอ่าแต่จริงๆแล้วนะคะ สามารถที่จะแปะสูตรได้ด้วย เผื่อวันไหนเป้ไม่อยู่บ้าน แต่เขาอยากกินนะคะ ไปเลยค่ะ กด memo บวก นี่เราสามารถที่จะเขียนสูตรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่อีโมจิหรืออะไร นี่แปะไว้ตรงนี้นะคะ เขาก็จะรู้แล้วว่าเราทำเมนูอะไรไปบ้าง นี่แล้วก็ใส่อีโมจิหน่อย แปะเมนูไว้ตรงนี้ปามาก็จะได้รู้ว่าเราทำเมนูอะไรไปนะคะ Family Board ถือว่าเป็นศูนย์กลางของครอบครัวในการสื่อสารเลยค่ะผมไปบอกเลยนะคะ การใช้ชีวิต smart กว่าก็จะมีความสุขมากกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ Samsung Family Hub ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ และสุดท้ายนะคะ อยากฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe Jessiescape Channel ค่ะ อย่าลืมไปทำเมนูสลัดกันเยอะๆนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย